ฮะ วันนี้เรามาฟังเสียงไหมไทยนะครับ อาหลับมาไหมไทยเด้อ เขาร้องเพลงเงาเสียงไหมไทย โอเคนะ
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็นรุ่นในยามยาว ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆไว้ มันคือพร
ประธานประธานโทษครับเสียน้อยครับ รบกวนเอาขนมมาให้ผมหน่อย นะครับ
ใส่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นางจำได้ยืนกันยังถือดอกไม้ละบ้าเสียค่าขึ้นเมืองทางเหลานั่งคุยกันเคยหัวดูหนังละภาพเยี่ยงลางนางจำได้หรือมาลืมละบ่อาสาวเรื่องคนพอละวันแต่อายหัวใจพี่บ่ไม่นานกุหลาบสีแดงวันละวานทายดวงจิตละความพี่สบายเด้อดวงจิตละความพี่สบายมันเป็นกระต่ายละไว้ฉันก็ยอมยอมมาได้ยีสโลมาได้ยีสโลละจอมทำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันนี้นันทาจะลงลงเออ ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม่มันจะไว้ให้สิบ่บ้า กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยหัวเจ้า เจ้าฟ้า หัวใจเขาชักเจ้า จงคืนมาโซโล คืนเมื่อบ้านละเฮียนสันมันกาวก็เห็นหน้าเจ้าละสุดเฝ้ารอให้ขึ้นพอเราคนส่งเด้อนังให้ขึ้นพอเราคนส่งเด้อนังเจ้าเจ้าบักไม่ใช่ส่งเด้อนังนอนให้ส่งคืน เดินทาง นอ
เอาต่อได้ป่ะ
เอาอีกสักผลงานเพลงสุดท้ายกันแล้วกันครับ
ฮะ
ส่งท้ายส่งท้าย สวัสดีครับผมไหมไทยอุไรพร สวัสดีครับผมลูกแพรอุไรพรครับ ยกผมหน้าตารุ่นยารุ่นระบาดดอนทีว่าพบคนดีหน้าเวทีละเมื่อปีก่อนมา
ฮะ
ไอ้ห่วงมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาตกส่งมองหาเจ้าคงบ่มาฟังลา
เขาร้องดีมากนะ เขาร้องดีเวลาเขาจะไปที่ไหีนเนี่ยเขาชอบไปด้วย
หน ไปกาวไปทับกันใส่จดหมายน้อยบอกกาวหนีไปกาวไปทับกันใส่จดหมายน้อยบอกกาวเห็นลมหนาวภาษาปาโสนีไปสนอยู่สาย
เพราะนิสัยเขาเขาดีอ่ะ
ทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือพี่ใส่ชุดดำ คือตามความเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำเปิ้นฟังบ่ติดบ่มีดนเพื่อชีวิตบ่เสียได้ความงดงาม ออกดาวเวียนเยียคืนนี้ไม่มาลายเต้นไปลำไป แต่ในละหัวใจละกามหัวใจไอ้ชอดคิดฮอดแต่สาวฝั่งลามไผนอสิมาช่วยดามหัวใจหมอลำชา อีลูกตอกสิตาเคยว่างบ่ว่าคุณเอา ลูกตอกสิตาเคยว่างบ่ว่าคุณเอาอีดาววิธีสาวคอยหยุดเป็นหัวเจ้ากบาดำ เห็นคนงามไปหนุ่มหมอลำอยากเว้าหยอกแต่กะหัวอยู่ดอกว่าแฟนชีพอเดินมา
ขอบคุณขอบคุณพี่สาวมากครับผม
ฝากไปหาสาวบางลามแล้วคนเคยลำพึ่งอาพระเอกหมอลำเหลือเสนอสาวซึ่งที่เคยฝาก
ที่คิดว่าจะมาให้ทิปพวกเราขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ขอให้พี่สาวถูกลอตเตอรี่
ขอบคุณครับ
รางวัลที่สอง ที่สามที่สี่
สักคำไปน้ำเสียงลำลองสักคำไปน้ำเสียงลำลอง
ยี่สิบบาทแรกนะครับขายแค่นี้เอง
เป็นทำนองว่าที่หอดเมียเก่า พวกผู้สาวหรือคนเศร้าดานใจดันไรแห่งพ่อครับ ถึงแววตาว่าสาวคอยยิ้มแป้น อยากรับทุกเรียกร้องคลำใจ ออกลำยามใดหัวใจช้ำ คิดว่าสาวปากลาม เจ้าเหยียบขี่มาเนี่ย ผู้เคย ซื้อ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจครับ สวัสดีครับ ผมไหมไทยอุไรพรครับผม
เออ โอ้ย
สวัสดีครับ ผมลูกแพ้อุไรพรครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่งดงามมากของน้องสาวที่แสนสวยเจ๊หนุ่ยนะครับให้ทิปมาสองร้อยบาทขอให้ย้อนลอยไปหาท่านสักสองร้อยล้าน
ขอบคุณ
งวดนี้ราศีที่ถูกทำลัคนากับราศีพฤกษ์เลขเจ็ดข้างล่างเด่นมาก
ฮะ ครับผม
อีกสักครู่เราจะปล่อยหวยซองครับแขกผู้มีเกียรติข้างล่างและเจ็ดเด่นมากแต่ว่าสี่นี้ลอยอยู่ด้านบนสี่อยู่ด้านบนนะครับแขกผู้มีเกียรติอย่าลืมอย่าพลาดแต่สี่กับเจ็ดนี้มันจะคู่กันมันอาจจะลอยลงมาข้างล่างหนูครับโอ้ยเลขสวยมากเลยนะครับ
เลขอะไรฮะ
เอ่อไม่ฮะหนูนี่สวยมาก หนูหนูจ๋าเต้นลีลาเป็นไหมครับ
คันบอกเลขอันเงินอยู่มือกับบัตรชื่อเลขจะเปียงจ้า
โอ้ซื้อซื้อซื้ออีหล่ะไอ้จองไว้ละเด้มันมาล่ะ
จองเอาคือเอาไว้ไว้แต่เงิน
อ่ะสามหกนี่บอ
สามหกบ่มี
วะเลขสามหกโตไหม สามหกโตมีบอก
โอ้ยเนาะเจ้าเนาะ
<laughs> ดอลลาร์ซื้ออุดหนุนอุดหนุน
จ้า
เออ
เออเออเยี่ยม
พาไปก็น่าเออ
จ้าจ้า ไปก็เห็นว่าขายเลขเนาะก็ย่างมาบอกเรื่องเลขก็ย่างมา
เออนี่เรา จองจองเท่าไหร่หรอเท่าไหร่เขาก็เอาไปหรอบ่หรอ
นั่น
เออ
เจ้า
ซื้อซื้ออุดหนุนนะพี่น้องเด้อนะครับ
จ้า
สี่เจ็ดครับแขกผู้มีเกียรติข้างล่างนะครับถ้าไม่ออกสี่เจ็ดผมก็ เอ่อไม่รู้จะมามองหน้าพี่น้องยังไง
อันจี้เกียรติมีได้พอเอามาแม่ร้อยหนึ่งจี้เกียรติ
ฮะ ใช่ล่ะนี่เราบ่ล่ะ
นี่เด็ นี่แล้ว
ครับเข้าไปแล้วเจ้านั่น เอาเอาใกล้เคียงกันเลยล่ะ อ่าต่อไปก็เป็นนักร้องในวงในทีมงานต่อไปพบกับพระเอกรูปหล่อ นักร้องหัวแก้วหัวแหวนของทีมงานรถแห่ของเรานะครับอาเชิญจ้าเชิญ
ผมผมบอกพ่อ
ฮะ
ผมบอกครับ
เอาเมื่อเจ้ารูปหล่ออยู่บ่หรอ
กัดรออยู่ครับผม
หน้าเจ้าจะมันคือสิทธิพรสุนทรพจน์นะบังล่ะ
โอ้อัน ไอสิทธิพรนะบอกครับ
เออกูว่าไม่เลขสิบเอ็ดแม่ปอบมึงเอ้ย
โอ้ยมันดีใจแต่ใดคือคนดังสร้างบอกคือพ่อแต่ขั้นว่าคือพ่อผมมีที่ดีใจกว่านี้
โอ้ยปากก็คือโบราณดังดังคิ้วดกแล้วก็ซ่องผม
ครับพ่อ ครับ
โอ้แน่นอนนี่เหลือหุ่นก้านคือกันแห้งอ่าสิทธิพรสุนทรพจน์หรือเปล่าเด้อ
เบอร์ เบอร์มองฟ้าหมุนบ่พ่อ
โอ้ยสุดจะลองได้บ่
โลกได้ครับพ่อ
พออยากฟังแห้งครับอาเจ๊หนุ่ยเตรียมตบรางวัลหน่อยนะครับถ้าไม่ตบก็ลากไปตบหลังเวทีครับ โอเคเปล่า อะไรนะเพลงอย่างก่อน
เมื่อมองฟ้าหมุน
บ่แม่นซื้อเพลงหน่อยไหม
ถือเพลงหยังสูง
เออปอบเลยบ่บ่หูจักซื้อเพลงเมื่อมองมองเมืองพ่อมึงมองมอง ช้ำรักจากอุบล
จำรักจากอุบล
เออ ฟังพี่น้องเจ๊หนุ่ยครับผมเจ๊หนุ่ยคนสวยเติมตบรางวัลนะครับเตรียมนะฮะเสียน้อยด้วยครับเสียน้อยไปอยู่ที่ไหนดูกระเป๋าตังค์ว่าเหลือเท่าไหร่ด้วยนะครับอาเชิญมาตบรางวัลหน่อย อะไรหนูอ่าอ่า จับผม ไปไปไหนครับ อ๋อครับผมคือเราเอามาโชว์ครับอ่ะ อ่ะอ่ะอันนั้นอะไรนะช้ำรักจากอุบลแล้ว
ช้ำรักจากอุบล มา
ฮะ ที่ยังอีก
เอามาเลยมา
เอาแค่ละ